พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีลักษณะพิเศษนะครับที่ฝังเม็ด เพชรน้ำค้างซึ่งเป็นทนสิทธิ์ ที่มี พุทธคุณ หรือสรรพคุณทางด้านของเมตตามหานิยมทางด้านของโชคลาภ สำหรับคนที่ได้ไปครอบครองนะครับเมื่อมารวมกับ พระสมเด็จ ที่สมเด็จโตท่านเป็นผู้ที่สร้างและปลุกเสก ก็ย่อมทำให้ มีพุทธคุณนอกจากครอบจักรวาลแล้วก็มีพุทธคุณทางด้านที่เน้นเป็นพิเศษ ในด้านของโชคลาภในด้านของเมตตามหานิยมเป็นหลักนะครับ ซึ่ง อาจจะสังเกตได้ง่ายๆนะครับเม็ด เพชรน้ำค้างนะครับก็จะเป็น ลักษณะที่ เราได้เห็นอยู่ในองค์พระนะครับ แล้วก็ อยากจะ ไหนๆก็พูดถึงพระสมเด็จนะครับก็อยากจะให้ ท่านได้เห็นว่า พระสมเด็จที่มี มวลสาร นะครับหรือที่ขึ้นขาวๆตามองค์พระนี้นะครับก็จะให้เห็นว่าเป็น คราบ ของคราบแป้งนะครับที่ขึ้นมา เกาะภายในองค์พระนะครับผุดขึ้นจากองค์พระ เป็น พระสมเด็จที่ มีความ งดงาม แล้วก็ คงไว้ซึ่งสภาพเดิมๆนะครับที่เราเห็นอยู่เป็นพระสมเด็จที่คงไว้ในสภาพเดิมๆแล้วเราก็ส่วนหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้ว ส่วนที่ อยากจะให้บรรดา เพื่อนๆที่เป็นญาติธรรม ได้เข้ามาชมกันนะครับ ด้านหลังก็จะมี อีกเม็ดหนึ่งนะครับ ด้านหน้าก็สี่เม็ดด้านหลังอีก หนึ่งเม็ด ก็รวมแล้วก็เป็นทั้งหมด อยู่ห้าเม็ดด้วยกันนะครับที่โผล่มา ทางด้าน หลัง ที่เราเห็นอยู่นะครับก็เป็นส่วนที่อยู่ด้านหน้าเช่นเดียวกัน ในส่วนที่อยากจะนำมาเรียนฝากเพื่อนๆย้ำเตือนนะครับ หรือย้ำให้บรรดาเพื่อนๆได้ที่กำลังรับชมอยู่ ให้มีความเข้าใจเกี่ยวกับ พุทธศิลป์ของพระสมเด็จหรือศิลปะ ของพระสมเด็จนั่นเองนะครับว่าลักษณะที่ ถูกพิมพ์ เป็นลักษณะแบบไหนนะครับ เพราะโดยส่วนใหญ่เราก็จะมักมักจะมองว่าถูกเนื้อถูกพิมพ์ ความเก่าได้นะครับโดยส่วนใหญ่เราก็จะมองในลักษณะแบบนั้น อันนี้ก็อยากจะนำมาเพื่อ ให้เพื่อนๆได้เกิดความเข้าใจกัน คำว่าพิมพ์ของพระสมเด็จนะครับให้เราดูที่หนึ่ง ก็คือ ซุ้มนะครับ ถ้าเรามามองดูที่ซุ้มขององค์พระนะครับ ให้เราเรามาสังเกตในส่วนที่ขึ้นมามันจะเฉียงขึ้นมาตรงอยู่ในช่วงของบ่าตรงนี้นะครับ ให้เราสังเกตได้ง่ายส่วนซุ้มโดยส่วนใหญ่ของวัดระฆังก็จะเป็นซุ้มใหญ่อยู่แล้วนะครับ บางท่านก็บอกว่าเป็น หวายผ่า ซีก บางท่านก็บอกว่าขนมจีนม้วนนะครับก็แล้วแต่ว่าใครจะเลือกเอ่อเรียกกันว่ายังไงนะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับที่จะเรียกที่จะมีความเข้าใจ ที่ แต่ละคนย่อมเข้าใจที่ ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ในส่วนของ การเอียงขององค์พระนะครับก็จะมีลักษณะของการเอียงที่ ที่ขึ้นมาพอเหมาะนะครับเห็นไหมครับก็จะขึ้นมาถ้าเราทาบก็จะขึ้นมาได้พอเหมาะ สำหรับการเอียง ในส่วนของ เศียรขององค์พระนะครับ ที่เรามององค์องค์นี้เป็นเกศทะลุซุ้มนะครับเศียรนี้ก็จะเป็น ผลมะตูมนะครับที่ค่อนข้างจะเขื่องหน่อยหนึ่ง ซึ่งเป็นพระที่ ถูกต้องต้องตามลักษณะของพระสมเด็จนะครับเรามามองดูลำลำตัวนะครับก็จะเป็น ลำตัวที่เป็นรูปตัว วี นะครับลำแขนก็จะกลมนะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งที่เราจะมามองก็คือฐานที่สองนะครับเตี้ยกว่าฐานที่หนึ่งกับฐานที่สามนะครับ อันนี้ก็แสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจน แล้วก็ลักษณะของการเอียงของฐานที่หนึ่งกับ เส้นซุ้มนะครับก็จะมีการเอียงลงมาทางด้านของขวามือของเรานะครับอันนี้เป็นลักษณะที่อยากจะนำมาฝากเพื่อนๆนะครับให้มีความเข้าใจ ที่ตรงกันเวลาเราศึกษาเกี่ยวกับพระสมเด็จ และพระสมเด็จนี่จะมีลักษณะหลายเนื้อ ซึ่ง เราจะได้พบเห็นอยู่ ไม่ คือถ้าคนรู้จักนะครับว่าเนื้อต่างๆ ก็จะมีความเข้าใจได้มากขึ้น สำหรับองค์นี้ก็เลยถือโอกาสเป็นองค์ที่หนึ่งของเพชรน้ำค้างนะครับก็จะนำมาฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ